สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มาจ้ามื้อนี้สิมาชวนกินบักม่วงน้อยจ้าพี่น้อง บักม่วงน้ำดอกไม้น้อยจ้า คิดอยากกินส้มพี่น้อง มันเป็นเวียนๆมึนๆจั่งใดดอก อันนี้เอามาโชว์จ้าพี่น้อง มาจ้ามาเฮ็ดน้ำจิ้ม อันนี้สิเป็นน้ำปลา น้ำปลากับเกลือจ้ะพี่น้อง นี่เครื่องปรุงเฮา มาจ้า เฮามาลงมือเลยบัด ผงนัวจ้ะพี่น้อง ปึ๊บลงไป เอามันนัวๆ นี่ น้ำตาลจ้า ข้าวคั่วจ้า พริกผงจ้า พริกสดจ้า หอมแดงจ้า อู้ ล้นเลยจ้าพี่น้อง ปาด สิคนได้บ่ละบัดนี้พี่น้อง คนก่อนจ้า คนก่อน โอ้ ไม่มีน้ำเลย งานนี้ล้นถ้วยจ้า กินส้มนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อีกจักคำ บ่ได้ตอนบักพริก แซ่บ พี่น้อง เสียงผู้ใดร้องเพลง ขี้แตกแน่นอนเลยพี่น้อง คือแซ่บแต่ละบัดเนี่ย อาจจะมีเสียงเพลงแทรกซ้อนนำเด้อพี่น้องเขาเจ้า เฮ็ดหยังกันบุ แซ่บแฮง ส่วง อีกจะค่ำก็เศร้าแล้วจ้ะ ส่วงแฮง ส่วงล่ะพี่น้อง ยำบ่แหลกปานใดดอกกลืนเลย เข็ดแข้ว แซ่บแฮงพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด จากสะลึมสะลือมึนๆเวียนๆในหัวพี่น้อง มาฟาดบักม่วง ส่วงหวะเลย ขออนุญาตกินน้ำเด้อจ้าเผ็ด มื้อนี้มาชวนพี่น้องกินส้มกินแซวอยู่หลังบ้านจ้ะ อากาศดีดีแหมพี่น้อง มันบ่ฮ้อนแหม ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงนี่ล่ะ เปลี่ยนบรรยากาศจ้ะ มานั่งกินอยู่หลังบ้าน มันเป็นวินๆ งงๆ เนาะจ้ะ ก็เลยหาส้มกิน มาชวนพี่น้องกินนำ มากินอ้างหน้าให้น้ำลายแตกนำอีกแล้วล่ะจ้า ผู้ใดอยากก็ไปหามากินเด้อจ้า บักม่วง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า